สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับ ช่องตัวเลขพารวยชาแนลนะคะ กับแนวทางฮานอยค่ะ มีพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ เป็นแนวทางฮานอยสามรอบนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ เรามาดูย้อนหลังกันก่อนนะคะ เลขเด่นรูดย้อนหลังให้ ห้า กับ หก เข้าที่ หกศูนย์ รอบพิเศษมา หนึ่ง รอบนะคะ แล้วก็ เลขชุด เลขชุดมาที่ชุดกันนะคะ คือ หกศูนย์ รอบพิเศษเหมือนกันนะคะ แต่ ชุดเน้นนั้นมาวิน สาม ตัวนะคะ คือ ห้าสองหนึ่ง เนาะ แอดมินก็ ต้องขออภัยกับชุดเน้นนะคะ แต่ยังดีที่มาชุดกันเนาะ ท่านใด ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามไว้นะคะ ที่เข้ามารับชมนั้นมีทั้งแนวทางฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะสำหรับ แนวทางเลขท้ายสองตัวรัฐบาลไทยแอดมินเพิ่งลงให้ไปเมื่อวานนะคะ ยังไงก็ลองเข้าไปรับชมดูนะคะ สถิตินั้นเดินดีงวดนี้จะผ่านไหมก็ นำ ไปใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เรามาดูของวันที่ ยี่สิบสาม กันต่อเลยนะคะ เด่นรูดวันนี้ตัวเลขจะสูงหน่อยนะคะ คือ แปด กับ เก้า นะคะ เด่น แปด กับ เก้า เนาะ โอ้เมื่อวานก็มาเบิ้ลทั้งปกติแล้วก็ วี นะคะ ติดกัน สอง วันเนาะ แต่เมื่อวานแอดมินไม่ได้ให้เตือนเบิ้ลนะคะ สำหรับเลขชุดเรามาดูชุดเต็มก่อนนะคะ วันนี้ชุดเต็ม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า นะคะ แล้วก็ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า นะคะ สำหรับแนวทางชุดเต็มส่วนชุดเน้น ชุดเน้นวันนี้มี สองศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองห้า สองสี่ สองศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสี่ สองห้า นี่คือแนวทางชุดเน้นนะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่ หก ชุดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางฮานอยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ